สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้เรามาพบกับช่องน้องบอล TS กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเปิด spin กัน 715 spin นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยนะครับผมขอ นี่ก่อนนะ ป้อนฟ็อกซี่แผงสีเขียวก่อนนะครับ โอเคผมขอสัก ประมาณ10ป่ะเริ่มต้น ผม10อย่างเหมาะ 15เลยดีกว่า20ก็ดี มาหน่อยมาหน่อย ผมว่าน่าจะเกินแล้วแหละ ไม่ออกเลย15ไป เฮ้ย ไม่ได้เลยเนี่ย เฮ้ยผมลงไม่ดีเลยครับท่านผู้ชม ไม่นะ ต่อ อ้าวนี่มันคูณหนึ่งนี่อ้าว40รอบมา400โอ้โห นะครับจะหมดตอนไหนผมก็ยังไม่รู้เลยนะเอา80รวยเละรวยเละ120ไปต่อแล้วครับเดี๋ยวจากนั้น ถ้าผมมีกดข้ามผมกดข้ามไปแล้ว จริงๆครับ โอเคเราได้กลับคืนมาแล้วฮะ ทำบ้าน พอผมต้องซ่อมบ้านผมเนี่ยพอผมซ่อมบ้านเสร็จหลังเนี่ย ผมก็ได้ ผมจะได้55แล้วก็4,000นะครับ เสียงผมอาจจะเป็นเปลี่ยนเพราะผมคิดถึงนะครับแล้วผมก็มาอัดคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ก็เป็นเวลาประมาณ9 โมงแล้วครับ57ถึงไม่เช้านะ <laughs> ไปกันต่อครับ อุ้ยโอ้โหได้400ผมไม่ต้อง จะไปไหนเนี่ย ได้400อ๋อผมมาพันสปินแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับผมมาพันสปินแล้วนะท่านผู้ชม ผมไม่ขอสปินนี่สักหน่อย 5 ล้านโหไม่ได้ลอยมา ไปครับต่อ กดไปเลย โหแล้ว700,000ตังค์ อะไรกันครับเนี่ยโอ้โห คุณมาติปุ๊บ ก็ไม่เท่าไหร่ แล้วแต่อันนี้ผมจะเสร็จเมื่อไหร่เนี่ย อุ้ย 1,000K ไปต่อครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ ผมขอฟังมาแป๊บนึงนะ อืม นะครับ เพื่อนผมตังค์เขาน้อยกันทุกคนเลยอ่ะไม่มีตังค์เยอะเลยอ่ะปล้นแบบเยอะ ไม่มีเลย โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบ ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมต่อให้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไฟล์มันเยอะนะครับวันนี้ผมจะอัปโหลดไม่ได้นะครับ โอเคครับ ใครอย่าลืมก็ชอบใครชอบอย่าลืมกด คลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ผมต่อให้เลยนะครับ